หลับตาเบาๆ พอสบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรา ให้ทำความรู้สึกผ่อนคลาย อย่างสบายสบาย แล้วเราก็รวมใจของเรา มาหยุดนิ่ง ที่กลางท้องของเรา รวม ใจหยุดนิ่ง อย่างเบาๆ อย่างสบายสบาย ใจเย็นๆ ใจใส บริสุทธิ์ เราก็นึกถึง องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นองค์พระแก้วใส สว่าง เป็นพุทธานุสติ นึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใจสบายสบาย ผ่อนคลาย ใจเย็นเย็น ใจใส บริสุทธิ์ หยุด นิ่ง เบา สบายสบาย ผ่อนคลาย ใจใส สว่าง ใจใส บริสุทธิ์ เมื่อเรามีความทุกข์ภายในใจ ใจที่เป็นทุกข์ เพราะเกิดจากการไปยึดมั่นถือมั่น ไปยึดติดในคน สัตว์ สิ่งของ ก็ใจออกจากตัว ไปยึดมั่นถึงสิ่งเหล่านั้น ก็จะเกิดความตึงเครียด ใจไม่ใส เมื่อใจไม่ใส บริสุทธิ์ ความทุกข์ทั้งหลาย ก็ผ่านเข้ามา เมื่อเรา ทำความบริสุทธิ์ภายในใจ ด้วยการนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยใจที่เบิกบาน แช่มชื่น สดใส ใจบริสุทธิ์ ใจก็จะหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลาย ให้คลายความผูกพันทั้งหลาย อะไรก็ตามที่เป็นปมภายในใจ ที่แน่น ที่อึดอัด ที่คับแคบ ที่ไม่ผ่องใส ก็ให้คลายอย่างสบายสบาย ด้วยการนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นองค์พระแก้วใสสว่าง อย่างมีสติ อย่างใจเย็นๆ ใจที่คลุ้ง ใจที่ไม่ผ่องใส ก็จะค่อยๆใสบริสุทธิ์ มีความสุข มีความเบิกบาน มีความชุ่มชื่น สุขสดใส ใจสบายสบาย นึกถึงองค์พระแก้วใสสว่าง ใจเย็นเย็น แช่มชื่นเบิกบาน มีความสุข นึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพุทธานุสติ การนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะทำให้ใจของเรา ใสบริสุทธิ์ หลุดพ้นจากความทุกข์ เพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเป็นบุคคล ผู้มีความบริสุทธิ์ เพราะหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ เมื่อเรานึกถึงท่าน ใจของเรา ก็จะค่อยๆเบาสบาย มีความสุข ความเบิกบาน ขอให้ทุกท่านหยุดใจนิ่งๆ อย่างสบายๆ ใจเย็นๆ ใจใสบริสุทธิ์ หยุดในหยุดกันไปสักครู่หนึ่งนะ